ร้านขายเสื้อผ้าไม่ค่อยมีรับซ่อมเสื้อ และร้านที่รับซ่อมแซมเย็บแก้ไขเสื้อผ้า ก็มักจะไม่มีเสื้อผ้าขายที่อาจารย์พูดมาข้างต้นนะคะกำลังจะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณจะสักคิ้วนะคะ อยากให้คุณดูก่อนค่ะว่า คุณสักร้านที่ถนัดสักลูกค้าใหม่ หรือถนัดแก้ไขงานลูกค้าเก่า แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนะคะ ร้านสักคิ้วเยอะมาก เยอะมากจริง ๆนะคะ แล้วร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ ประสบการณ์ในการแก้ไขอาจารย์บอกเลยว่าอาจจะยังไม่ได้มีมากเท่าร้านที่เก่งเรื่องงานแก้สำหรับใครที่จะสักคิ้วใหม่นะคะ อาจารย์มองว่าสักร้านไหนก็ได้ที่เราชอบตามสไตล์นั้นๆนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นงานแก้ไขหรือทรงคิ้วที่ค่อนข้างยาก เช่นขมับบุหรือมีปัญหา หรือแก้แล้วแก้อีกหลายร้านมาแล้วก็ไม่สำเร็จสักที อาจารย์แนะนำนะคะว่าเลือกร้านที่มีความชำนาญและเก่งงานแก้จริง ๆ ค่ะ ดูง่ายๆนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนที่สักมาแล้วหลายครั้ง สักแล้วแก้สักแล้วปรับหลายครั้ง สองถึงสาม ครั้งขึ้นไป แสดงว่าร้านที่เราเลือกนะคะ ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับงานแก้ แน่นอนค่ะว่างานแก้นะคะ จะมีเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของสีเม็ดสีรูปแบบสีที่สักเทคนิคที่สักนะถ้าสักทับลงไปเฉยๆ ก็จะไม่ได้เป็นการแก้ไขคิ้ว คุณอาจจะได้ สอง หาง สาม หางตามมาค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราอาจจะไม่ชอบใจนักค่ะ เลือกที่ราคาค่ะ เพราะช่างที่มีความสามารถในการแก้ไขหรือมีชั่วโมงบินที่สูง มักจะมีราคาที่สูงตามมา ดังนั้นใครนะคะที่มีคิ้วจะต้องแก้ไขงานเก่านะคะ เลือกร้านให้ถูกต้องนะคะ หรือทักปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ